สวัสดีครับเจอกับผมอีกแล้วนะครับเซียนรันมุมมองเซียนวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล 4 บอลชุด 1 บอลเต็ง ประจำวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2563 เริ่มคู่แรกกันเลยนะครับ ศึกกันโชเซเรบีอิตาลี โฟซิโดเน่เปิดบ้านรับการมาเยือนของ โกเซนซา คู่นี้กำแพงวางมาโฟซิโดเน่เหนือกว่า ครึ่งชั้นนิดๆนะครับ โฟซิโดเน่อยู่อันดับที่ 4 ของตารางแข่ง 7 นัด ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 13 แต้ม ส่วนโฟเซนซ่านะครับอยู่อันดับที่ 15 แข่ง 7 นัดยังไม่ชนะใคร เสมอ 5 แพ้ 2 มี 5 แต้ม สถิติเจอกันนัดล่าสุด เดือนกุมภาพันธ์ 2520 โฟซิโดเน่ไปเยือนชนะมา 2-0 สถิติ 5 นัดหลังสุดของโฟซิโดเน่เจ้าบ้าน เปิดบ้านชนะอัสโคลี 1-0 เปิดบ้านเสมอวิตุสเอนเดอร์ 0-0 ไปเยือนชนะเปสคาร่า 2-0 เปิดบ้านชนะ เคโมเนเซ่ 1-0 และก็นัดล่าสุดสะดุด บุกไปเยือนมอนซาแพ้มา 2-0 ส่วนทีมเยือน โคเซนซ่า 5 นัดหลังสุด บุกไปเยือนเรจิน่าเสมอ 0-0 เปิดบ้านเสมอเลเช่ 1-1 เปิดบ้านชนะ โมโนโบลี 2-1 ไปเยือน คิเอโวแพ้ 2-0 และก็นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้เบชชา 2-1 คู่นี้ ผมมองไปที่เจ้าบ้านโฟซิโดเน่เหนือกว่า แน่นอน คู่ต่อไป ลาลิกาสเปนดิวิชั่น 2 เอสปันยอนเปิดบ้านรับการมาเยือนของคิโรนา เจ้าบ้านกำแพงวางมา 1 ชั้น คู่นี้ ไปดูสถิติ เอสปันยอน อยู่อันดับที่ 1 แข่ง 12 นัด ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้แค่ 1 นัด มี 27 คะแนน ส่วนคิโรนาอยู่อันดับที่ 16 แข่ง 11 นัด ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 4 มี 15 แต้ม สถิติเจอกันนัดล่าสุด เอสปันยอนบุกไปชนะคิโรนาได้ถึงถิ่น 2-1 เมื่อฤดูกาลที่แล้ว สถิติ 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเอสปันยอน ไปเยือนเตเนริเฟ่เสมอ 0-0 เปิดบ้านชนะ ฟอเฟรา 2-0 ไปเยือนชนะมาลากา 3-0 เปิดบ้านชนะซีดีลูโก 2-1 และก็นัดล่าสุด บุกไปเยือน ฟูเอนลาบาเสมอมา 1-1 ส่วนทีมเยือน คิโรนา เปิดบ้านชนะ คาทาเกนา 2-1 ไปเยือนเสมออัลเบเรีย 0-0 ไปเยือนซาราโกซาเสมอ 2-2 เปิดบ้านเสมอลาสพามัส 1-1 และก็นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้มายอร์กา 1-0 คู่นี้กำแพงเป็นใจ เป็นต่อเจ้าบ้านหนึ่งชั้น ลุ้น เม็ดที่ 2 มองไปที่เอสปันยอน คู่ต่อไป เดนมาร์กดิวิชั่น 1 วีบอกเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอโบร ไปดูสถิติกันนะครับวีบอกอยู่อันดับที่ 1 แข่ง 11 นัด ชนะ 8 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใคร มี 27 แต้ม ส่วนโฮโบอยู่อันดับที่ 7 แข่ง 11 นัด ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 5 มี 16 แต้ม อยู่อันดับที่ 7 นะครับ สถิติเจอกันนัดล่าสุดเมื่อเดือนกันยา ปีนี้ โฮโบเปิดบ้านเสมอวีบอก 1-1 สถิติ 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านวีบอกนะครับ เปิดบ้านชนะอเมเจอร์ 3-1 ไปเยือน ซิเคเบิร์กชนะ 2-1 ไปเยือนอวิโดฟชนะ 2-1 เปิดบ้าน ชนะเฮลซิงเกอร์ 3-0 และก็นัดล่าสุด ไปเยือน เฟเดริเซียเสมอมา 1-1 ส่วนทีมเยือน 5 นัดหลังสุด ก็เปิดบ้านแพ้เวเจน 3-0 และก็เปิดบ้านชนะโกเก้ 3-1 ไปเยือน โคดิ้งแพ้ 2-1 เปิดบ้านแพ้อเมเจอร์ 4-0 และนัดล่าสุดไปเยือน เฮลซิงเกอร์ชนะมา 1-0 คู่นี้มองจากสถิติ กำแพงเปิดมาวีบอกเหนือกว่า ครึ่งชั้นนิดๆผมมองไปที่เจ้าบ้านวีบอก ชนะได้แน่นอน คู่ต่อไปศึกลีกเอิงฝรั่งเศส โมนาโกเปิดบ้านรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์กแมง คู่นี้ทีมเยือนกำแพงเขาให้เหนือกว่าครึ่งชั้นนิดๆมาดูสถิติกันนะครับ โมนาโกเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ 6 แข่ง 10 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 มี 17 แต้ม ส่วนทีมเยือนอยู่อันดับที่ 1 แข่ง 10 นัด ชนะ 8 ไม่เสมอ แพ้ 2 24 แต้ม สถิติเจอกันนัดล่าสุดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ปารีส บุกไปถล่มโมนาโกถึงถิ่น 4-1 สถิติ 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านโมนาโก บุกไปพ่ายเบรส 1-0 เปิดบ้านเสมอมงเปเรเย่ 1-1 บุกไปพ่ายลียง 4-1 เปิดบ้านถล่มชนะบอกโด 4-0 และก็นัดล่าสุดบุกไปชนะนีส 2-1 ส่วนทีมเยือน 5 นัดหลังสุด เปิดบ้านชนะดิชง 4-0 ในศึกยูฟ่าบุกไปชนะอิสตันบูล 2-0 ไปเยือนน่องชนะ 3-0 และก็ศึกยูฟ่าบุกไปพ่ายไลซิก 2-1 และก็นัดล่าสุดลีกเอิงเปิดบ้านชนะแรน 3-0 คู่นี้กับกำแพงครึ่งชั้นนิดๆ ผมก็ยังมองไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงว่า จะชนะได้แน่นอน สรุปบอลชุด 4 ตัวสำหรับค่ำคืนนี้ ผมมองไปที่โฟซิโดเน่ เอสปันยอน วีบอก และปารีสแซงต์แชร์กแมงสำหรับบอลเต็ง ผมให้โฟซิโดเน่สำหรับสาวกบอลสูง ผมคัดมาอีกให้ 3 คู่ ผมมองไปที่คู่โฟซิโดเน่ คู่วีบล็อก และก็คู่ ปารีสแซงต์แชร์กแมงน่าจะยิงกันเยอะ สำหรับแฟนบอลอยากให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์คู่ไหนลีกไหน คอมเมนต์มาได้เลย ใต้คลิป ถ้าหากว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการวิเคราะห์วิจารณ์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ